สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูครับ5 กิโลวัตต์ off-grid ครับใช้กับบ้านพักคนงานข้างบนนะครับ ใช้สำหรับ2ครัวเรือนนะครับบ้านพักคนงานที่นี่ไม่มีไฟฟ้าครับ เราก็เลยติดโซลาร์เซลล์แล้วก็ติดปั๊มน้ำด้วย ติดปั๊มน้ำด้วยแล้วก็ติด off-grid ให้ชาวบ้านเขาด้วย ใช่อันนี้คือชุด off-grid 5 กิโลวัตต์นะครับ5 กิโลวัตต์ 5,000 วัตต์นะครับแบตเตอรี่นะครับนี่200ลิเธียม200แอมป์ครับผม หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นแบบนี้อันนี้หม้อแปลง4คอ หม้อแปลง4คอครับทนไม่มีอะไรเท่าแล้ว ในโลกนี้ก็คืออันนี้แหละทนสุด แอมป์สูงด้วยครับ แล้วก็เวลาเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรเงี้ย boost ด้วยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวว่าแบบเชื่อมแล้วไฟตกจาก200กว่าเหลือ180 160ไม่มีอันนี้เชื่อม220ขึ้นเด้งเป็น250นู่น260นู่นหน้าตาเป็นแบบนี้ครับอันนี้ ผมชาร์จแผง450เนี่ยใช้6แผงนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวทีนี้เรามา test ดูครับ test ตู้เชื่อมนะ ปุ๊บเดี๋ยวเปิดก่อนปุ๊บ เปิดมาปุ๊บนี่จะขึ้นมาที่ประมาณ200 225นะครับแอมยังไม่ขึ้นเพราะว่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่ได้ใช้งานลองเชื่อมหน่อยเนาะ ลองเชื่อมยาวหน่อย เห็นนะครับพอแท็กเชื่อมเห็นไหมจะดีดขึ้นมา250กว่านะครับ แอมปุ๊บอันนี้แอมอยู่ที่ ประมาณ12แอมป์ครับผมขึ้นมาประมาณ12แอมป์ เห็นไหมอันนี้คือลากยาวเลยนะเห็นไหม นี่ลากยาว ไปดูนี่ครับดูว่าเชื่อมหน่อยแรงไม่แรง ดูได้ดีไม่ดีลองดูครับ แป๊บ แต่อันนี้เป็น อันนี้คือ10กิโลวัตต์ครับ อันนี้คือ10กิโลวัตต์อันนี้แบต282ลูกครับอันนี้ก็ อินเวอร์เตอร์แบบเดียวกันครับหม้อแปลงแบบเดียวกันแต่ตัวใหญ่กว่านะครับแต่ตัวใหญ่กว่า40ระบบ48โวลต์นะครับอันนี้เป็น charger 2ตัว charger ใหญ่นะ65แอมป์ครับผม นี่นะฮะ อันนี้เราชุดนี้เราเอามา test ระบบตอนที่เราใช้เชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรในหน้างานตรงนี้ครับตอนนี้เสร็จไปแล้วใช้ประมาณ10วันครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เก็บกลับบ้านครับผม อันนี้เป็น ชุด control ปั๊มครับอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ อินเวอร์เตอร์ปั๊ม10แรง2ตัว นะครับ10แรง2ตัวเดี๋ยวเราจะลอง test ดูครับ เรา test น้ำแต่เมื่อวานแล้วผ่านอยู่อันนี้เรายกทีละตัวนะครับ ปุ๊บ ตอนนี้แดดดีคงจะเต็มครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าทำงานเต็ม ประสิทธิภาพเต็ม max นี้ก็คือ50 เฮิรตซ์ ถ้าแดดอ่อนอะไรเงี้ย ถ้าแดดอ่อนก็40กว่าอะไรเงี้ยครับผม ขึ้นลงขึ้นลงจะควบคุมการหมุนของปั๊มด้วยทำให้ปั๊มไม่ไหม้ฮะตัวนี้ ใช้ดีครับผม นี่นะฮะ อันนี้10แดง2ตัวไปดูปั๊มได้เลยครับตอนนี้
ซูมเข้ามาหน่อย
เต็มประสิทธิภาพครับไม่ต้องกลัว เทสไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เลยครับ
สปริงเกอร์ไม่ได้เปิดเหรอ
นู่นเปิดอยู่ข้างบนนู่นอันนี้เปิดทีนี่ได้330โคครับก็660หัวครับสบายๆเลย
อ๋อ
อุปกรณ์นี่นะครับ
อันนี้ทั้งหมดกี่หัว
อันไหนอะ
สปริงเกอร์
สปริงก็ทั้งหมดนี่มันพันเท่าไหร่ 2,400
2,400 หัว
2,400เปิดครั้งละ660
โอ้ยแล้วปั๊มตัวนี้มันก็เหลือดิ
เหลือๆเลยกัน
เหลือดิ
คือก็50ไร่ก็ลดครึ่งวันเสร็จเลย
เหลือนี่ท่อนั่นอะไรนะ6
ตอนหน้า6
โอ้อย่างนี้เต็มแปะ
ดูด6 ส่วน6ก็ดูด6ส่ง6นะก็คือตอนนี้ก็เต็มที่เลยอ่ะ
เต็ม
ก็คือ ระยะ8x8ตีชนกันหมดเลย
อย่างนี้สบายใจลูกค้าสบายใจได้เลย
ครับ
ไม่ต้องกังวล
อันนี้ ป่าเล็กนะครับเขาเป็นคนประกอบชุด
สวัสดีครับ
off-grid ของเราทั้งหมดนะครับอินเวอร์เตอร์ off-grid นี่ต้องยกความดีให้ป๋านะครับเพราะป๋าเนี่ยสุดยอดแล้ว
ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง <laughs> ไม่เก่ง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 
ยอมรับเลยคืออันดับหนึ่งเลย ครับผม
<laughs> ไม่เก่งมีอะไรก็โทรหาช่างโดดเลย
โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ